อานุภาพวิชาม้างกาย หลวงปู่หลุยจันทสาโร เป็นพระนักปฏิบัติสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านชำนาญมากในการรู้วาระจิตของคนอื่น เคยแอบดูวาระจิตหลวงปู่มั่นจนถูกท่านดุ ก่อนที่หลวงปู่หลุยจะได้รู้วาระจิตคนอื่น ท่านฝึกสมาธิตามคำแนะนำของชีผู้ทรงอภิญญา ท่านเล่าว่า ตอนที่เป็นพระหนุ่มไปปฏิบัติสมาธิกับครูบาอาจารย์ ได้ทราบข่าวว่ามีแม่ชีได้อภิญญาสูง หูทิพย์ ตาทิพย์ รู้วาระจิตของคนอื่น แม่ชีท่านหนึ่งชื่อชีจันทร์ ส่วนอีกท่านหนึ่งชื่อชียอ ล้วนได้อภิญญาทั้งคู่ โดยเฉพาะชียอ ตาบอดมองไม่เห็น แต่สมาธิสูงมาก รู้ไปหมดว่า พระองค์ไหนสำเร็จชั้นไหน และติดขัดอยู่ในธรรมขั้นใด หลวงปู่หลุยจันทสาโร องค์ท่านเล่าว่า วันหนึ่งท่านไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน ได้ยินข่าวว่ามีแม่ชีอภิญญาสูงอยู่ที่วัดป่าบ้านสองคอน ภาวนาเก่งมาก รู้วาระจิตคนอื่น มีหูทิพย์ ตาทิพย์ อย่างเช่นไปฟังพระเทศน์ องค์ไหนไปติดในธรรมขั้นไหนๆ แม่ชีจะรู้หมด บอกได้ถูกหมด ได้ยินว่าชื่อแม่ชีจันและแม่ชียอ เฉพาะแม่ชียอนั้นตาบอด แต่ทางธรรมนั้นเลิศมาก และไม่ต้องอาศัยสายตา ก็รู้เห็นทุกอย่างหมด ตาเนื้อเสียก็ไม่ต้องใช้ ใช้แต่ตาใน แม่ชีทั้งสองเป็นคนบ้านโพนสว่าง ใกล้บ้านหนองบัว ในเขตอำเภอสว่างแดนดิน หลวงปู่ได้ยินเรื่องราวแม่ชีทั้งสองก็สนใจ พอดีออกพรรษา มีงานฉลองศพที่วัดนั้น หลวงปู่ได้รับนิมนต์ไปด้วย งานนั้นหลวงปู่อ่อนยานสิริ และหลวงปู่ฟั่นอาจารโรก็ไปด้วย เมื่อทั้งสององค์ผลัดกันขึ้นเทศ แม่ชีไปฟังด้วย หลวงปู่จึงไปลองซักถามดู ถามว่า ท่านที่ขึ้นเทศนี้เป็นอย่างไร แม่ชีก็บอกให้ฟัง ท่านแปลกใจว่า แม่ชีทำอย่างไร รู้ได้อย่างไร แม่ชีก็กราบเรียนวิธีการภาวนาของตนให้ท่านทราบโดยละเอียด ทำให้หลวงปู่ได้อุบายวิธีในทางปฏิบัติจากแม่ชีทั้งสอง เป็นหนทางดำเนินในการปฏิบัติธรรมของท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การพิจารณากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน แบบที่หลวงปู่เทศนาสอนในภายหลัง เรียกวิธีการม้างกายนี่เอง ม้างเป็นภาษาอีสานแปลว่า แยกออกเป็นส่วนๆหรือรื้อออก แยกออก เช่นม้างบ้าน ก็คือรื้อบ้าน แยกบ้าน ม้างกาย ก็คือรื้อกาย แยกกายออกเป็นส่วน ทำให้มาก ทำให้ยิ่ง จนเป็นอุคหานิมิต เป็นปฏิภาคนิมิต แล้วดำเนินวิปัสสนา ใช้ปัญญาพิจารณากายต่อไป ให้เห็นเป็นไตรลักษณ์ ทุกขัง อนิจจัง อนัตตา หลวงปู่เล่าว่า พอท่านได้ฟังอุบายวิธี ท่านก็แบกกลดกลับขึ้นไปเขาทันที ไม่ได้รอแม้จะอยู่ต่อไป จนกระทั่งให้งานที่เขานิมนต์มานั้นเสร็จเรียบร้อยเสียก่อน ท่านบันทึกเล่าไว้ ขณะเมื่ออยู่จำพรรษาที่ถ้ำเจ้าภูค่า ในปีพุทธศักราช 2525 เป็นเวลาเกือบ 50 ปี ต่อมาในภายหลังเหตุการณ์ครั้งนั้นว่า เอาเข้าป่าหัดม้างกายอย่างเต็มที่ จนร่างกายเกิดวิบัติ จนกระดูกคล้ายๆออกจากกัน แม้เราเดินเสียงกรอบแกรบ แต่นานไปหาย มีกำลังทางจิต ท่านเล่าว่าการทำความเพียรช่วงนั้น ท่านปฏิบัติไปอย่างลืมมืดลืมแจ้ง ลืมวันลืมคืนเลยทีเดียว คิดว่าผู้หญิงเขาทำได้ ทำไมเราจะทำไม่ได้ จะแพ้ผู้หญิงเขาหรือไร ยิ่งคิดก็ยิ่งเกิดมุมานะ เจริญอิทธิบาทสี่ หัดม้างกายอย่างเต็มสติปัญญาความสามารถ คล้ายกับกระดูกจะแยกออกจากกัน จะหลุดออกจากกันจริงๆ เวลาเดินได้ยินเสียงกระดูกภายในกาย ลั่นเสียงดังกรอบแกรบตลอดเวลา บางโอกาสก็นึกสนุก หมางต้นไม้ แยกออกเป็นส่วนๆจนต้นไม้แตก ลั่นดังเปรี้ยเปรี้ยทีเดียว หมางก้อนหิน ภูเขา ดูจะสนุกที่สุด หมางสิ่งใด สิ่งนั้นก็แทบจะแตกแยกละเอียดลงเป็นพัสมธุลี กำหนดใหม่ให้กายนั้น สิ่งนั้นกลับรวมรูปขึ้นมาใหม่ กำหนดให้ทำลายลงเป็นผุยผง รวมพึบลง ขยายให้ใหญ่ปานภูเขา ย่อให้เล็กลงเหลือเท่าหัวไม้ขีด สิ่งของ บุคคล ทำได้คล่องแคล่วว่องไว มันช่างน่าสนุกจริงๆ ท่านเล่าให้ศิษย์ใกล้ชิดผู้มาฝึกเรียนม้างกายว่า เมื่อม้างกายได้ใหม่ๆ ก็เกิดอาการร้อนวิชา ลองม้างกายคนที่พบเห็น พบใครก็ลองม้างกายดู ผลพลอยได้ที่ทราบในภายหลัง และท่านบันทึกไว้ คือหลังจากม้างกายบุคคลใดแล้ว ท่านจะรู้วาระจิตบุคคลนั้นด้วย คิดในใจอย่างไร เคยทำอะไรมา และจะทำอะไรต่อไป จะมีของแถมเป็นปรจิตวิชา อตีตังสยาน อนาคตังสยาน เหล่านี้ตามมาด้วย หลวงปู่หลุย จันทสาโร วัดถ้ำผาบิ้ง บ้านนาแก ตำบลผาบิ้ง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย วิธีม้างกายของหลวงปู่หลุยจันทสาโร นึกเอา เดาเอา คาดคะเนเอา รู้สำคัญกว่าเห็น รู้อยู่ จิตไม่ส่งออกนอก แต่กายและอสุภะนี้เห็นได้ทั้งในทั้งนอก ถ้าทำมากๆ บางครั้งอาจเห็นไปข้างนอก แต่หลวงปู่ไม่ให้ดูข้างนอก ไปเห็นข้างนอกน้อมกลับมาดูตนเอง ไม่ส่งจิตออกนอก หลวงปู่ดูล หลวงปู่หลุย สอนไม่ให้ส่งจิตออกนอก นึกเอา เดาเอา คาดคะเนเอา นึกมือฉีก เท้าถีบเนื้อหนังออก ควักฉีก ดึงเอาอวัยวะภายในออกมากองรวมกัน สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นอสุภะของไม่สวยไม่งาม ซากศพ ซากผีเป็นปฏิกูลของโสโครก เน่าเหม็น เผาสลายไปในที่สุด เหลือแต่โครงร่าง โครงกระดูก ดูโครงกระดูกตั้งแต่ศีรษะ กระดูกคอ กระดูกแขน กระดูกอก เรื่อยไปจนถึงปลายเท้า จากปลายเท้า ดูขึ้นไปจนถึงกะโหลกศีรษะ ดูขึ้นดูลง เป็นการทำสติอยู่กับกาย ทำสติอยู่กับโครงกระดูก